สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ Waygrit นะ วันนี้ผมก็จะพามาทำกิจกรรมรับ Echo ห้า ดาวฟรีๆเลยเนาะ ซึ่งมันจะเข้า ไอ ดี ตอนเกมเปิดจริงๆนี่เองเนาะซึ่ง ก็ก็คือการที่จะรับ Echo ได้เนี่ย เราต้องทำการลงทะเบียนล่วงหน้าเลยเนาะถึงเราจะรับ Echo ไปฟรีๆได้ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะพามา ลงทะเบียนลงกิจกรรมเล่นกิจกรรมเปิด Echo แบบสดๆให้ดูเลยเนาะก็จะเป็นยังไงก็ไปไปลุยกันเลยมา ก่อนอื่นเนี่ยวิธีการสมัคร ลงทะเบียนล่วงหน้าเนี่ยก็คือเราก็กดไปที่ pre-register ได้เลยเนาะ อ่าทีนี้เนี่ยเราก็ทำการสมัครอะไรให้เรียบร้อย ซึ่ง ทีนี้เนี่ยผมก็จะมาสมัครให้ดูเลยกันดีกว่า อ่ะถ้าใครยังไม่มี ไอ ดี ก็กด register now ได้เลย ทีนี้เนี่ยมันก็จะเข้ามาหน้านี้เลยแล้วก็เราก็ใส่อีเมลอะไรตามปกติได้เลย โอเคครับ เมื่อเราสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วก็ล็อกอินตามปกติได้เลย เดี๋ยวผมจะล็อกอินให้ดูเลยเนาะ โอเคครับ เมื่อล็อกอินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะได้ ยู ไอ ดี เป็นของตัวเองเลยเนาะ ก็ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย เลขตรงนี้เลย แล้วก็จากนั้นเนี่ย เราก็เข้าร่วมกิจกรรมรับ ห้าดาว Echo คลิกตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเขาเนี่ยจะให้เราเลือกเซิร์ฟ แต่ผมแนะนำเนี่ยก็คือเล่นเซิร์ฟ ซี ดีกว่า เพราะว่าเซิร์ฟเอเชียเนี่ยรู้สึกว่า ping เยอะมากๆ ก็เลือกเซิร์ฟ ซี เพราะว่ารู้สึกว่าคนไทยเนี่ยเขาจะเล่นเซิร์ฟ ซี กันเยอะเลย จากนั้นเขาเนี่ยจะให้เราเลือกโลเวอร์ ซึ่งผมเนี่ย น่าจะเลือกตัวผู้หญิงเนาะ ก็เลือกตัวผู้หญิงเลย โอเค เมื่อมาถึงหน้านี้เนี่ย แล้วก็ทำการทำภารกิจกันเลย ก็คือเนี่ย ก็คือผมจะทำภารกิจที่ง่ายๆ ที่ยากๆนี่ผมว่าจะข้ามไปเนาะ ก็เลยทำง่ายๆให้ดูดีกว่า อ่ะ อันนี้ก็คือแชร์เว็บ ก็ ก็กดตรงนี้เลย เราก็จะได้สอง item เห็นไหม กด กดครั้งหนึ่งก็ได้แล้ว แล้วก็อันนี้ pre-register register โอ้ย ลิ้นพันหมดละ แล้วก็อันนี้ follow follow บัญชีทวิต บัญชี Twitter ทาง Official ติดตาม YouTube ทาง Official อันนี้คือผมจะทำให้ ดูให้หมดเลยเนาะจากจากง่ายๆก่อน ก็อันนี้ติดตามบัญชี Facebook แล้วก็อันนี้ก็เข้าในกลุ่ม Official ใน Discord กดครั้งเดียวก็ได้แล้วโดยที่เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้ อันนี้ก็ตามบัญชี TikTok อันนี้ก็คือผมก็ทำ ง่ายๆก่อนที่เหลือนี่ก็คือ ส่วนตรงนี้ก็ ชวนเพื่อนหนึ่งคนชวนสองชวนสามก็รับคนละ item คนละสองอัน ผมรู้สึกว่ามันน่าจะยากเกินไปนิดนึง โอเคครับ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราก็จะได้ item มาทั้งหมด ยี่สิบ อัน ทีเนี้ยผมก็จะมาสุ่มกันให้ดูเลยดีกว่า ว่าจะได้อะไรเกลือก่อนเกมเปิดหรือเปล่า ปะ สุ่มเลย อืม ก็ ไม่รู้ว่าเกลือหรือเปล่านะ แต่แต่ว่าสีเนี่ย สีที่ว่าเขา เขาว่าถ้าเกิดสีต่ำๆเนี่ย สีระดับแรกนะเป็นสีเขียว แล้วสูงสุดก็เป็นสีทองตามลำดับ อ่ะสุ่มอีกครั้งหนึ่ง ได้เป็น โอ้ทองไม่ออกเลยนะ ก็น่าจะหมดแล้วแหละ ก็เหลือ item อยู่สองอัน ก็แล้วก็เราก็เช็คที่ตรงนี้ได้เลยเนาะแกลเลอรี่ แล้วก็เราก็รับได้เลยเนาะ เมื่อเราสะสม item กี่ตัวกี่ตัวนี้ก็คือผมมีทั้งหมด ประมาณ สิบแปด ตัว อันนี้สะสมครบหกตัวก็กดรับได้เลยเนาะ แล้วก็จะได้เพชรมาทั้งหมด ห้าสิบ เพชร อันนี้เป็นน่าจะเป็น potion กับ อายา stamina น่าจะนะ คิดว่าคิดว่าน่าจะ โอเคครับ จากนั้นเนี่ย อันนี้ก็คือ เป็นการเลือกเลือกตัว Echo เนี่ย ว่าเราจะเอาตัวไหนเนี่ย เข้าไปใน ไอ ดี เรา อืม ผมคิดว่าไม่มีสีทองเลยอะ่ะ ก็เลยว่าจะเอาสีม่วงๆนี่แหละ เฮ้ย ตัวนี้เท่นะ นก นกฟ้านกฟ้า อ่ะ กด เราก็กด select ได้เลย ก็ประมาณนี้เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับกิจกรรมทางเว็บไซต์ กิจกรรมต้อนรับเกมเปิดก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็เจอกันคอนเทนต์หน้าเด้อ บ๊ายบายครับผม